พิธีปักหมุดเป็นพิธีการสำคัญเพื่อให้การทำงานในการก่อสร้างพระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นไปด้วยความราบรื่นเนื่องจากยังไม่เคยมีการก่อสร้างในพิธีการดังกล่าว สอดคล้องกับความเชื่อในการเริ่มก่อสร้างพระเมรุมาตรตามโบราณราช
สิ่งที่สมศักดิ์ทำคือ fake news หรือข่าวปลอม นะครับแล้วก็การอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับไม่ใช่ครั้งแรกเขาโดนคดีหลายสิบคดี ปัจจุบันหลบหนีไปประเทศฝรั่งเศสเขาหวังว่าจะเป็นนักปฏิวัติไม่ต่างจากปิยบุตรที่หวังว่าจะเป็นนักปฏิวัตินักเคลื่อนไหวไม่ต่างจากธนาธร นะครับที่หวังว่าตัวเองจะเป็นนักปฏิวัติและประวัติศาสตร์จะทำการจารึกไว้ สมศักดิ์หลบหนีอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะแต่ตอนนี้ล่าสุดรัฐบาลไทยกับประเทศฝรั่งเศสได้มีการวางข้อตกลงกันเรื่องของยุทธศาสตร์ความร่วมมือ ระหว่างไทยกับประเทศฝรั่งเศสนะครับเรื่องความจริงเรื่องพระเมรุมาตรนะที่สมศักดิ์กุขึ้นมาตอนนี้ก็มีการกุเรื่องของคุกในวังอีกนะสมศักดิ์นี่กุไปหลายวัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังจากสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลนะผู้ต้องหาตามมาตรา 112 ที่หลบหนีอยู่ในประเทศฝรั่งเศส ได้โพสต์ข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับโดยมีการกล่าวหา นะครับว่า นะครับการทำพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับซึ่งมีการจัดพระบรมศพเกิดขึ้นที่บริเวณมณฑลท้องสนามหลวงนั้นมีการทำพิธีไสยศาสตร์นะครับนำบาตรนะครับเขาเรียกว่าบาตรแตกมาทำพิธีกลางสนามหลวงก่อนที่จะมีการทำพระเมรุเกิดขึ้นนะครับเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
หมุดทั้ง9ทำจากไม้มงคล หมุดหลักทำจากไม้ทองหลางตามความเชื่อเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์แทนความรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ ส่วนหมุดรอง8หมุดทำจากไม้พยุงขนาดความกว้าง3เซนติเมตรยาว30เซนติเมตร บรรจุในกล่องแต่ละกล่องมีไม้3เกลอทำจากไม้สักทองสำหรับใช้ตอกหมุด ซึ่งหมุดและไม้3เกลอผ่านการทำพิธีปลุกเสกและลงอักขระจากวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร 16:19 นาทีฤกษ์สำคัญในการเริ่มก่อสร้างพระเมรุมาตร พราหมณ์เป่าแต่สังถือเป็นการเริ่มสัญญาณในการเริ่มก่อสร้างนะครับ ประธานและผู้ปักหมุดประจำจุดทั้ง 9 โดยทุกคนนั้นจะหันหน้าไปทางพระบรมมหาราชวัง ซึ่งหลังจากนี้มีการตอกหมุดลงในระดับที่ลึกตามที่กำหนดเอาไว้แล้ว ซึ่งหลังจากที่มีการปักหมุดโดยรอบเสร็จ มีการโปรยดอกไม้โดยรอบบริเวณ ซึ่งถือเป็นการเสร็จพิธีครับ ในขณะทำพิธีปักหมุดเกิดปรากฏการณ์เมฆบดบังพระอาทิตย์ สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับผู้คนที่อยู่ร่วมงาน หมุดเป็นสัญลักษณ์สำหรับกำหนดเขตก่อสร้างแบ่งเป็น2แนว แนวแรกกั้นเชือกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ 44 เมตร เพื่อก่อสร้างพระจิตกาธานตรงกึ่งกลาง ส่วนทั้ง4มุมก่อสร้างหอเปลื้อง และนำไม้มาปักเป็นสัญลักษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ ส่วนที่2เจ้าหน้าที่นำเชือกกั้นรอบนอกแนวก่อสร้างหอเปลื้อง เพื่อสร้างทางเดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ 68.6 เมตร พร้อมโรยปูนขาวเป็นแนวขอบของการก่อสร้างพระเมรุมาตร พิธีปักหมุดเป็นพิธีการสำคัญ เพื่อให้การทำงานในการก่อสร้างพระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นไปด้วยความราบรื่น เนื่องจากยังไม่เคยมีการก่อสร้างในพิธีการดังกล่าว สอดคล้องกับความเชื่อในการเริ่มก่อสร้างพระเมรุมาตรตามโบราณราชประเพณี พระเมรุมาตรตามคติไตรภูมิตามคัมภีร์พุทธศาสนา และคติความเชื่อเรื่องพระมหากษัตริย์ในสถานะเสมือนสมมุติเทพตามระบอบเทวนิยม เป็นทรงบุษบก9ยอด บนฐานเดียวกันมีพระเมรุมาตรเป็นองค์ประธานตรงกลาง ซุ้มบุษบกรายรอบ8ซุ้ม ตามหลักโบราณราชประเพณีในการสร้างพระเมรุมาตรของพระมหากษัตริย์ในกรุงรัตนโกสินทร์ โดยในช่วงหลังปีใหม่กรมศิลปากรเดินหน้าก่อสร้างเต็มรูปแบบ ช่วง3เดือนแรกเป็นขั้นตอนวางแผนและกำหนดพื้นที่ จากนั้นเริ่มก่อสร้างอาคาร เมื่อใกล้แล้วเสร็จจะเสนอเปิดช่วงเวลาให้ประชาชน เข้าชื่นชมความงดงามของพระเมรุมาตรที่ยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ สุภาชาติสุภเมธีสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
คำพูดวาจานะครับการโพสต์ข้อความของสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะครับซึ่งเคยเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วปรากฏว่าตอนนี้เครียดหนัก สมองข้างขวาซีกขวา นะฮะเส้นเลือดฝอยในสมองแตกตอนนี้เกิดอาการ พิการครึ่งซีก นะครับการโพสต์ข้อความของเขาใช้ความพยายามในการดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งมีความผิดตามมาตรา 112 ตอนนี้แล้วก็โดนทั้งมาพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 112 โดนทุกกระบวนท่านะครับสงสับโดนเต็มๆมีการชี้แจงของดร.จิตตนันท์บุตรสาวข้าหลวงคนแรกในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับได้โต้ ทุกข่าวเรื่องของพระบรมศพนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ไม่มีการฝังบาตรแตก แต่เป็นบุตรไม้ ถูกลงอักขระโดยพระวสุทัศน์เป็นพิธีมาแต่โบราณนะครับไม่ใช่มาจากหมอผีนะครับ สัตว์แปลกดีมีอินเทอร์เน็ตไม่ได้ทำให้คนฉลาดขึ้นกลับ ยิ่งช่วยทำให้เผยแพร่ความเขลา ความหยาบคายนะครับ ดร.จิตนันท์นะชยาสุภมิตรนะครับ อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นบุตรสาวของ ท่านผู้หญิงนะครับจิตสุภมิตร คุณข้าหลวงคนแรกในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับพระพันปีหลวงทำให้ ดร.จิตนันท์ได้ใกล้ชิดล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ตั้งแต่ยังเด็ก นะครับโดยดร.จิตนันท์ได้โพสต์ Facebook โต้ข่าวลือ ที่กำลังเป็นที่พูดกันในโลกออนไลน์ในกรณี พระราชพิธีถวายพระเพลิงนะครับพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระบรมชนกกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ บรมนาถบพิตรนะครับระบุว่าขอเล่าเรื่องจริง ของงานพระศพสำหรับข่าวลือชิ้นใหม่นะครับในการฝังบาตรแตกเป็นการอวดการ อวมงคลไม่มีแน่ 100% นะครับ คุณหญิง วินิกา นิถียนนะครับหรือแก้วเกล้านะครับศิลปินแห่งชาติ ท่านกรุณาอธิบายว่าบาตรแตกใช้คู่กับงานสแลกขาด มันเป็น มูเตลูหรือการเล่นอาถรรพ์ในสมัยโบราณนะครับโดยมีวัตถุประสงค์คือถ้าจะทำให้บ้านเมืองไหนแตกแยกทะเลาะวิวาทเดือดร้อนกันจนอยู่ไม่ติดก็เอาของสองอย่างนี้ไปซุกไว้ ในบริเวณใต้ถุนบ้านแต่ ไม่มีใครเขาทำในพิธีงานอะไรหรอกคนละเรื่องกัน นะครับสรุปคือนะครับเป็นเรื่องของชาวบ้านที่ไม่รู้ นะครับไม่มีความรู้เดาเอาส่วนเรื่องจริงทราบก็คือเป็นหมุดไม้มงคลนะครับในพิธีพราหมณ์ในการปักหมุด เป็นกำหนดตำแหน่งอ้างอิง ในการวางผัง เพื่อสร้างอาคารเป็นไปตามแนวคิดของการออกแบบวางผังนะครับ เพื่อ บวงสรวงขออนุญาตเทพาอารักษ์ศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในบริเวณนั้น และเทวดา18ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ขออนุญาตสร้างเขาพระเมรุมาเมรุตนะครับ เลียนแบบความเชื่อตามโบราณราชประเพณีของไทยเป็นคติตามความเชื่อเรื่องพระมหากษัตริย์ในสถานะเสมือนสมุติเทพตามระบอบเทวนิยมและออกแบบโดยใช้แนวคิดคติไตรภูมิตามคัมภีร์ พุทธศาสนานะครับสิ่งที่คนงานนะฮะคิดมโนว่าเป็นบาทแตกฝังอักขระคือหมุดที่ทำมาจากไม้พยุง8หมุด เป็นหมุดรองและหมุดหลักทำมาจากไม้ทอง หลางนะครับรวม9หมุดซึ่งบรรจุลงกล่องรวมกับไม้สามเกลอขนาดเล็กที่ทำมาจากไม้สักสำหรับใช้ตอกหมุดนะครับ โดยทั้งหมดทั้งหมุดนะครับและไม้ สามเกลอถูกลงอักขระ จากพระนะครับวัดสุทัศน์ เทพบัว ราชมหาวิหารนะครับซึ่งเป็นพิธีปกติมีมาตั้งแต่โบราณไม่ใช่มาจากหมอผี ที่เขาบอกว่างานของ พระราชวงศ์วงศานุวงศ์นะครับที่ผ่านมาไม่มี เพราะนี่เป็นพระเมรุมาตรของพระมหากษัตริย์ที่ถวายเกียรติสูงสุด พระเมรุมาตรเป็นประธานในมณฑลพิธีออกแบบโดยยึดถือคติตามโบราณราชประเพณีรูปแบบสำหรับพระมหากษัตริย์นะครับ สิ่งก่อสร้างที่มียอดนับรวม9ยอดศึกษาและออกแบบตามหลักโบราณประเพณีนะครับสร้างพระเมรุมาตรของพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พิธีก็เรียบ พระ มหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิ์คุณอ่านองค์การบวงสรวงจากนั้นนะครับ ประธานกับผู้ปักหมุดก็เดินไปประจำหลักหมุด9จุดหันหน้าเข้าหาพระบรมมหาราชวังพอได้เลิกพราหมณ์ก็เริ่มเป่าสังแตร ให้สัญญาณปักหมุดโดยหลังจากปักหมุดลงลึก ตามที่กำหนดแล้ว ผู้ปักหมุดนะครับโปรยดอกไม้ที่บริเวณรอบจุดปักหมุดถือเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ และพอเสร็จงานถวายพระเพลิงนะครับพระบรมศพพอจะรื้อก็จะมีพิธีถอนออกงานพิธีเล็กเท่านี้ไม่ต้องมีเจ้านายเสด็จ ยกให้เป็นหน้าที่ของพราหมณ์และผู้ที่ได้รับมอบหมายก่อสร้างเช่น รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีวัฒนธรรมนะครับท่านองคมนตรีจีรายุอิสรางกูลท่านกฤษนะครับ กาญจนกุญชรราชเลขาท่านผู้หญิงบุตร วีระไวยทยะรองราชเลขาเป็นต้น เป็นพิธีพราหมณ์และพุทธตามแบบโบราณทั้งหมดไม่มีพิธีผีหรือสะกดวิญญาณใดๆที่มโนกันขึ้นมานะครับการสร้างพระเมรุมาตรนั้นนะครับคำนวณเป็นอย่างดี ล่วงหน้าเป็นปี ทุกคนทำสุดฝีมือแพลนไว้ทุกอย่างไม่มีการแก้งานตรงหน้าแบบชาวบ้านนะครับควบคุมแบบและสร้างโดย สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดา มีสถาปนิกวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจากกรมศิลปากรดูแลกันอย่างละเอียดทุกขั้นตอน นะครับ ส่วนบนพระเมรุมาตรมีส่วนที่เป็น ส่วนพระองค์ที่มีเจ้านายท่านทรงมีพระราชปฏิสันถานกันไม่มีพิธีอะไร เป็นความลับมากมายเว้นแต่การเชิญพระหีบที่นอนไม่มีการถ่ายทอดคือส่วนพระองค์นะครับไม่ต้องเห็นทุกเรื่องก็ได้ ทุกพระองค์ถวายบังคมลา มี สวดสวมกอดกันนะครับบางพระองค์กันแสงบ้าง ทรงร่วม ทุกข์ร่วมสุขกันแบบคนทั่วไปที่เสียประมุขครอบครัวนะครับขอความเป็นส่วนตัวนะครับพระองค์เถิดมีพิธีจัดการพระศพแบบอย่างโบราณที่ไม่ได้มีการถ่ายทอดออกไปในช่วงที่ถวายพระเพลิงจริงนะครับ ไม่ได้มีการขอพระราชสมบัติตามที่พูดนะครับควรวิจารณญาณเชื่ออย่างมีเหตุมีผลจะขอไปทำไมงงมากนะครับคนที่พูด ก็พูดกันไปด้วยความไม่รู้อคติในใจ เราอยู่ในสังคม อุดมมโนแปลกนะครับมีอินเทอร์เน็ตเราน่าจะรู้อะไรมากขึ้นมีข้อมูลที่มากขึ้นแต่ในความจริงคือ ไม่ได้ทำให้เราฉลาดขึ้นแต่เราช่วยกันแพร่ ความเขลา ให้ฟุ้งกระจายออกไปอินเทอร์เน็ตทำให้พวกเราเผยแพร่ความหยาบคายนะครับที่เราไม่กล้าพูดกับคนที่ไม่รู้จักต่อหน้า แพร่ข่าวลือข้อมูลเท็จหรือ fake news ต่างๆได้ง่ายมากๆนะครับนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและความจริง ในเชิงงานวิเคราะห์สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลนะครับปัจจุบันป่วยครึ่งซีกก็พิการไปครึ่งซีกนะครับเป็นอัมพาตครึ่งซีกพูดก็ได้ไม่เต็มปาก ยังคงดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์สร้างข่าวลือนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการสร้างข่าวลือว่า มีการสวรรคตเกิดขึ้นในสื่อของพวกเขา ของฝั่งกระบวนการล้มเจ้า ก็มีการปล่อยข่าวลือนะครับว่ามีการทำพระเมรุมาตรขึ้นมาให้กับในหลวงรัชกาลที่10ถึงขั้นขนาดนั้นเลยนะครับปล่อยข่าวลือ นะครับสร้างข่าวเท็จข่าวลวงนะครับว่าตอนนี้รัชกาลที่10นั้นสวรรคตไปแล้วนะครับจนทำให้มีคนสอบถามจำนวนมากว่าเกิดอะไรขึ้นจากเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวซึ่งผมเคยอธิบายไปแล้วว่ากลุ่มกระบวนการเหล่านี้ มีเจตนาเป็นลบและมีเป้าหมายเป็นอคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ในเชิงงานสังเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะครับตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับเกิดขึ้น ตั้งแต่ที่รัฐบาลนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์จึงตกเป็นเป้าหมาย ในการถูกโจมตีไม่ใช่ต้องการล้มเฉพาะพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ประชาชนคนไทยคงเห็นชัดเจนนะ กลุ่มขบวนการดังกล่าวนะครับก็มีเจตนาชัดเจนว่าเป็นกลุ่มขบวนการล้มเจ้าแต่อ้างตัวเองเป็นประชาธิปไตย นะครับเพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองล้มล้างการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับเพื่อให้ฝ่ายตัวเองเข้ามามีอำนาจสูงสุดสิ่งที่สมศักดิ์ทำคือ fake news หรือข่าวปลอม นะครับแล้วก็การอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับไม่ใช่ครั้งแรกเขาโดนคดีหลายสิบคดี ปัจจุบันหลบหนีไปประเทศฝรั่งเศสเขาหวังว่าจะเป็นนักปฏิวัติไม่ต่างจากปิยบุตรที่หวังว่าจะเป็นนักปฏิวัตินักเคลื่อนไหวไม่ต่างจากธนาธร นะครับที่หวังว่าตัวเองจะเป็นนักปฏิวัติและประวัติศาสตร์จะทำการจารึกไว้ สมศักดิ์หลบหนีอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะแต่ตอนนี้ล่าสุดรัฐบาลไทยกับประเทศฝรั่งเศสได้มีการวางข้อตกลงกันเรื่องของยุทธศาสตร์ความร่วมมือ ระหว่างไทยกับประเทศฝรั่งเศสนะครับเรื่องความจริงเรื่องพระเมรุมาตรนะที่สมศักดิ์กุขึ้นมาตอนนี้ก็มีการกุเรื่องของคุกในวังอีกนะสมศักดิ์ในกุเป็นหลายวันนะเป็นโรคอะไรไม่ทราบนะครับปรากฏว่าถ้าไปดูประวัติศาสตร์สมศักดิ์เคยโดนตุ๋ยมาก่อนหลังจากถูกจับกุม ในช่วง6 ตุลาคม 2519 นะฮะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาสมศักดิ์โดนจับกุมเข้าเรือนจำและปรากฏว่าถูก นักโทษด้วยกันตุ๋ยสมศักดิ์จนเป็นที่มาของการความไม่พอใจนะที่ผ่านมาสมศักดิ์ก็ได้รับการพระราชทานอภัยโทษนิรโทษกรรมนะครับมาแล้วนะครับโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เคยให้มาแล้วแล้วก็ให้ทุนเรียนแต่สุดท้ายสมศักดิ์ก็ มากระทำแบบนี้ควรจะเรียกคนแบบนี้ว่าอย่างไร ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดึงน้ำทิพย์ ริบ โรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราช ทุกใน พระทัย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ